วันนี้พระเจ้าได้เรียกเราทั้งหลายให้มาสร้างพระนิเวศในฝ่ายวิญญาณก็คือคริสตจักรและเราควรจะมีลักษณะชีวิตเช่นใด คุณลักษณะคนที่พระเจ้าใช้ไปเพื่อทำให้นิมิตสำเร็จ ดังนั้นพี่น้องเราจึงต้องรู้จักพระเจ้าถ้าเราปรารถนาอยากเป็นคนที่พระเจ้าใช้การได้เมื่อเราได้มารู้จักพระเยซูคริสต์พี่น้องครับ เรากำลังเรียนรู้จักพระองค์มากยิ่งขึ้น เมื่อความคิดของพระเจ้าได้มาหล่อหลอมความคิดของเรา เดี๋ยวนี้ฉันโตขึ้น เดี๋ยวนี้ทัศนคติของฉันไม่เหมือนเดิมไม่เพียงแต่รู้จักพระเจ้าเท่านั้นแต่ต้องมีชีวิตที่ปรนนิบัติพระเจ้าภารกิจของพระเจ้าให้เป็นภารกิจของเรา เราปรนนิบัติพระเจ้าเพราะเรารักพระองค์ปรนนิบัติด้วยความเต็มใจพระเจ้าไม่ต้องการความจำใจความฝืนใจหรือความเกรงใจเรารักใครเราก็จะยินดีปรนนิบัติคนนั้นด้วยความเต็มใจเราไม่รู้สึกเป็นภาระ ไม่เพียงมีชีวิตที่รู้จักพระเจ้าและปรนนิบัติพระเจ้าเท่านั้นแต่ยังแสวงหาพระเจ้าพี่น้องในการศึกสงครามในชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราในการไปรบในแต่ละวันในการงานของท่านหรือในการปฏิบัติรับใช้เราอยู่ในสงครามฝ่ายวิญญาณผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องจะแสวงหาพระเจ้า ไม่เพียงแต่รู้จักพระเจ้าปฏิบัติพระองค์และแสวงหาพระองค์เท่านั้น พี่น้องครับแต่ชีวิตของเรา เป็นคนที่ตอบสนอง ตอบสนองพระเจ้าตอบสนองง่ายๆเหมือนปรบมือสองข้างที่จะดังถูกไหมพี่น้องพระเจ้าทำในส่วนของพระองค์เราจะต้องตอบสนองในส่วนของเรา ในการตอบสนองที่ท่านตอบสนองต่อพระเจ้า ท่านอาจจะมองไปแล้วไม่มีใครเลย มันเหลือแต่ความมุ่งมั่น มันเหลือแต่ พระเจ้า ขอให้พี่น้องรักษาความมุ่งมั่นความตั้งใจในการที่เราจะสร้างคนที่มีคุณภาพตามแบบพระคัมภีร์ในนครปฐม ในกรุงเทพมหานครในราชบุรีทั่วทั้งประเทศไทยและสุดปลายแผ่นดินโลกนี้